ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ວັນນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບຊ່ອງສາວก้อย ບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍປະມານ 7-8 ໂມງແລ້ວເນາະ. ເຮົາກໍມີວຽກຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວ ເຮົາກໍຊິລົງໄປກູ້ເຂົ້າເນາະ. สาวก้อยก็เมื่อวานนี่ก็ได้เมือบ้านปู่เนาะ เพราะว่ามีหลานเสียเนาะ เพิ่นก็เสียชีวิตกะทันหัน เนื่องจากว่าเป็นไข้บ่สำบายพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้พ่อน้องออยเมือคนเดียวเนาะ สาวก้อยก็สิลงไปกู้ข้าวเนาะ ย้านพายุเข้าพี่น้อง จักหน่อยฝนตกฮำข้าวได้เนาะ มื้อนี้ก็มีสาวงามมาซ่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่นก็คือเข่งล่าสาวลาวคือเก่าพี่น้อง ผู้นั่งทางหลัง <laughs> คัดท้ายว่าซั่น <laughs> ผู้ ข้าวนาสาวก้อยก็มีข้าวก่ำข้าวเจ้าพี่น้อง <laughs> แต่บัดหลายอย่างหลายแนวแท้อันนี้ ข้าวสองชั้นสามชั้นก็มี <laughs> ว่าอยากได้แนวก็ทักมาเด้อพี่น้อง <laughs> ตอนนี้เฮาก็กะเกียมนะพี่น้อง เฮาก็นั่งรถไถลงเนาะ ตอนนี้เสียงมันก็สิบ่นแหน่ ตามภาษาท่งไฮ่ท่งนาแหละพี่น้อง เกี่ยวข้าวสองมื้อเนาะ มื้อวานนี้สาวเข่งมาซ่อย มื้อซืนนี่ก็หลายคนเกี่ยวเนาะ เขาแม่เฒ่ามา มื้อนี้ก็เฮาสิได้ลงมัดเนาะ เฮาก็ น้องปานีก็ยังบ่ได้เลิกโรงเรียน เพราะว่าหากเอาวันพฤหัสเนาะพี่น้อง ก็ได้เข่งล่าสาวลาวมาซ่อย นี่ก็สิเป็นอันนาใกล้เนาะ เพิ่นมาแล้วก็ได้จ้างเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ต่างหาต่างซ่อย ซ่อยกันเนาะ บัดบ่มีก็เอาข้าวแหน่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าแต่เอาเงินเนาะ เฮาก็ไปนี่ นี่ก็สิเป็นนาข้าวเจ้าเฮาไฮ่สุดท้าย มันก็บ่อยากงามปานใดเนาะ เฮาก็สิไปทางโค้งพี่น้อง ลงซื่อบ่ได้เนาะ มันยากหนทาง ก็สิได้กลับไปพู้น แล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชม เฮามัดข้าวหรือว่าโฮมข้าวให้เขาเนาะ เฮาก็สิบ่ได้มัด ให้เพิ่นมัดให้ เฮามัดย้านมันบ่แน่นหั้นนะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้วเนาะพี่น้อง น้ำตอนนะในนี่คือบกแล้วเนาะ ผู้ใดซาอาป่าเฮ้ย จักว่ามีบ่จัก <laughs> บรรยากาศกะแดดแฮงอีหลีมื้อนี้ค่ะ เลี้ยวนะแม่ ไปพี้เลยแหละเนาะพี่น้อง ฮะ ยังบ่ฮู้ จักสิเบิดเท่าใดยังบ่ฮู้ ไปเรื่อยๆ เฮาก็ขึ้นรถไถเนาะพี่น้อง เฮาก็ถ่ายแบบ เวลามัดเวลาหนากะสิบ่เห็นสาวก้อย เพราะว่าเฮาบ่มีขาตั้งกล้องเนาะพี่น้อง ยังไฮ่หนึ่งบ่ได้เกี่ยว วาย บุป่าเลยเนาะบาดนี้ เฮาก็ได้โค้งลงห้วยพี้แหละ เพราะว่าทางมันไปพี้เนาะ ไปลัดซื่อเอาไฮ่น้อย ว่าคือซิ่งแท้เนาะ บาดนี้ตบหูแล้วไปโลด <laughs> โอ้ ตอนนี้สาวเข่งเพิ่นกะเอาข้าวออกก่อนเนาะพี่น้อง สาวก้อยยังบ่ได้ลงแต่รถ <laughs> ลงบ่ได้พี่น้อง มึนตีน อากูย เพิ่นสิได้เอารถลงไฮ่นาพี่น้อง จอดไว้นี่แหละเพื่อมัดแล้ว เรียบร้อย แล้วจั่งขยับขยาย นาไฮ่นี้สาวเข่งมาดำซ่อยก็ได้มามัดซ่อย ขนซ่อยคือเก่า <laughs> เกี่ยวซ่อยพร้อมอีก <laughs> บ่ได้เกี่ยวให้นี่ ลาวเกี่ยวให้นะผู้
เกี่ยวแล้วนะ บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
<laughs> มาเด้อพี่น้อง มามัดข้าวซ่อยสาวเข่งแน่ <laughs> อยากน้ำเย็นอีกว่าซั่น อาโกย ทุนหายกำไรหดเนาะ สิเอาน้ำเย็นให้หมู่กินก็บ่มี <laughs> ต้องมี เพราะว่าสิเอาอยู่ไสเนาะบัดนี้พี่น้อง มา มา มามัดข้าวซ่อยกันพี่น้อง ฮะ ไปเฮ็ดหยังเนาะ
เอาอยากน้ำเย็น
โอ้ย
ได้เจ้ ได้เจ้ก้อย
เจ้บ่ อาโกยนะพี่น้อง
เงินตัวเองก็มีดอก
ขอไปนำมื้อนี้แหละติ หนูมากินข้าวบ่พ่อเฒ่า โอ้ย เบิดเลย ຍັງໄຮ່ໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ຜູ້ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວ ຍັງໄຮ່ໜຶ່ງ ໃຫຍ່ເຕີບ ເອົາໃຫຍ່ໆໂລດ. ຜູ້ຍັງບໍ່ໄດ້ກ່ຽວ ຍັງໄຮ່ໜຶ່ງ ເຮົາກະຈ້າງຄົນມາມັດ. ມັນງາມບໍ່? ເອີ ງາມເນາະພີ່ນ້ອງ ສາວລາວ.
ໂທລະສັບເຫ່ຍເຮີ້ຍ.
ແມ່ນຫຍັງ ຄືວ່າຖ່າຍຄລິບຢູ່ ໂທລະສັບສາວເຂ່ງເຫ່ຍພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ ວ້າ ເກືອບລົດຢຽບ ວ້າ ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ.
ມັນໄປພອດກາງ
ສູ້ຊີວິດແຮງ ປ້າ ຕົກໃຈເບິດ ໂທລະສັບ ບຸນມີ
ເປັນບໍ່ດີ ລົດມາຢຽບ ມັນໄປທາງກາງເລີຍ
ເກືອບຕາຍ. ອາໂກຍ ພໍດີ ວິດນັ້ນແຫຼະ
ທາງກາງເລີຍ.
ບໍ່ ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງກັບຕີນລົດ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູ້ຊີວິດແຮງ ອັນນີ້ໂທລະສັບກໍໄດ້ ເກືອບ ເກືອບມາແຕ່
ຊິຕາຍແລ້ວໄດ໋.
ປ້າໂທ້ ສັ່ນບັບໆ.
ບໍ່ຕົກໃຈດອກ ມັນເຫ່ຍແຖວນີ້ ເພາະວ່າເອົາມາໃສ່ຖົງຕອນເຮົາລົງຈາກລົດນີ້.
ອ້າວ ຢ້ານລົດຢຽບ <laughs> ບໍ່ໄດ້ຕົກໃຈ ຍັງຢ້ານລົດຢຽບເນາະ. ພໍດີເຂົ້າຮ່ອງກາງມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາໂຮມເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍມັດຕາມຫຼັງເຮົາ ສາວກ້ອຍກັບສາວເຂ່ງກໍໂຮມ. ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ໄຮ່ໜຶ່ງແລ້ວເນາະ ຜູ້ໄຮ່ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ໄຮ່ທີສອງກໍກຳລັງເລີ່ມເຂົ້າມາເນາະ ໄດ້ຫຼາຍມັດແລ້ວ. ໄຮ່ນີ້ກໍສູ້ຊີວິດແຮງ ສາວເຂ່ງປິ່ນມາທາງນີ້ ວ້າໂທ້ ໄວອີ່ຫຼີ ກອງກະໄດ້ ມາຈາກຂີ້ໂມ້ເພິ່ນວ່າ ເຮັດຫຼິ້ນເພິ່ນວ່າ ເຈັບມືເພິ່ນນະ ຫຍ້າປາດມືເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ວ່າອີກ ເວົ້າໄປເນາະ ແມ່ນບໍ່?
เพิ่นเฮ็ดมัดใหญ่ๆ กองใหญ่ๆ แล้วแหละ สาวก้อยก็สิกอง สิโฮมข้าวอีกไฮ่ที่สอง เฮาก็สิแล้วแล้วแหละเนาะพี่น้อง ไฮ่ที่สามที่สี่แล้วก็แล้วแล้วบาดนี้ หลายคน จิหล่อก็อึดเนาะปีนี้เนาะ เสียงรถพ่อใหญ่เฮามาแล้ว พ่อใหญ่ก็ไปกินทานอยู่ศรีวิไลเนาะพี่น้อง ส่วนพ่อน้องอ้อยก็เมือ ญาติหลาย <laughs> ชมหมู่เว้าเด้ ญาติหลาย <laughs> พ่อใหญ่ไปกินทานอยู่ศรีวิไล ส่วนพ่อน้องอ้อย ไปกินทานอยู่นากอย มาถิ่มผีเนาะพี่น้อง มาส่งสการเพิ่น หลานสาวก้อยเมือแต่วาน มาแล้ว บ่มาเฮ็ดได้เนาะ ข้าวก็ย้านฝนตกหำหมัวพายุก็เข้าบาด เฮ็ดอะไร ก็บ่มาขนข้าวก่อน เฮาก็โฮมไว้แบบนี้เนาะ ให้เพิ่นมัด ตอนนี้ก็ขนข้าวขึ้นรถแล้วเนาะพี่น้อง แบก แบก <laughs> คือหยัง <laughs> จักเก่ง มัดข้าวใหญ่เพิ่นว่า บ่ไหวจริงๆ สิให้สาวเข่งเป็นมือกล้องให้เนาะพี่น้อง
แดดแฮงอีหลีพี่น้องมื้อนี้ โอ้ เก่งแต่ว่าได้มัดเดียวนึงดอก
เด็กน้อยเอาไปบ่ได้เลย
มัดส่ำสาวก้อยหั่นแหละ โอ้ แดดแฮง เมื่อยแฮงพี่น้องมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวสาวเข่งสิลองขับรถเนาะ จักสิได้หรือบ่ สิขับอยู่บ่เด้ โอ้ โอ้
นี่คือแบบเข่ามันหากระทุกมันก็หล่น
ไฮ่เดียวก็สิเต็มรถแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณนั้นแหละ ประมาณสามรถค่ะวะ
ขนาดยังไม่ได้แล้วนะไฮ่นี่
มื้อแลงพุ้นแหละสิแล้วอันเนี้ย ไม่ไหวจริงๆ เออ
แดดแฮง แดดเท่าใดก็ต้องสู้นะพี่น้อง ชาวนา ไปเลย
บ่สู้ได้อจ้ะ บ่สู้ได้อจ้ะ
บ่ได้กิน ຂະໜາດເຮັດສ່ຳນີ້ຍັງເຂົ້າຍັງບໍ່ກຸ້ມກິນ.
ທົ່ງນາຫຼາຍໆ ຫາຂີ້ຄ້ານນະ. ໃຄແຕ່ໄປຫາເງິນຢູ່ໄທເນາະ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕາກແດດຂະໜາດນີ້ເດ້ຈ້ະ.
ວ້າ ພີ່ນ້ອງ
ມັດເຂົ້າຫຼືມາຫຍັງຫັ້ນນະ ສ່ຳກະພຸຍນີ້.
ຄ່ອຍເລີຍນະ. ມັດສ່ຳກະໂຕກະໂຕນີ້.
ສ່ຳກະຖັງນີ້ແຫຼະ ຄວາມມັນໃຫຍ່. ໄຮ່ດຽວນີ້ກໍເຕັມລົດແລ້ວ ສາວກ້ອຍຄົນຜູ້ດຽວໄຮ່ດຽວນີ້. ຜູ້ທາງນັ້ນຍັງຢູ່ ຍັງຢູ່ ພຸ້ນ. ພໍໂຕໄຮ່ດຽວກໍລົດດຽວແລ້ວເດີ ບໍ່ໄດ້ຖືເຊືອກມາມັດ.
ບໍ່ໄດ້ຖືເຊືອກມາຫົວໜ້າ ໄດ້ນະ. ວັນນີ້ກໍເອົາເຂົ້າເຕັງເອົາ ເອົາຫຸບຂຶ້ນໄປນີ້.
ຊາວໄຮ່ຊາວນາເນາະພີ່ນ້ອງ ຮອດຍາມລະດູເກັບກ່ຽວກໍມີຄວາມສຸກແຫຼະເນາະ ເມື່ອຍແດ່ກໍອົດເອົາ. ດຳນາແຮງກວ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປຈັກໄຖນາ ຄາດນາ ຫຼົກກ້າ ຈັ່ງໄດ້ດຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ໄຄແນ່ກ່ຽວແລ້ວກໍກູ້ເລີຍ ກ່ຽວແລ້ວກໍມັດ ຂຶ້ນໄປປັ່ນ. ໂອ້ ເຫັນເມັດເຂົ້າກໍມີຄວາມສຸກແລ້ວ. ເກັ່ງອີ່ຫຼີອັນນີ້.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງແດ່ ລົດເຕັມກໍພາກັນຂຶ້ນ <laughs> ໂພດວ່າຊາວເຂ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຕົກແລ້ວກໍພໍວ່າ ບ່ອນຢຽບຈຸເພິ່ນກໍຜູ້
ສາມໄຮ່ມື້ແລງ
ມື້ແລງກໍສາມໄຮ່ກໍໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊິລົງໄດ້ນຳໝູ່ບໍ່ ຢ້ານວິນຫົວ.
ວ້າ ຈະເວົ້າກໍຄັກເດີ ເຂົ້າກຳ
ໃກ້ຊິຮອດຖຽງແລ້ວຈ້າ.
ງາມເດ້ ເຂົ້າກຳກໍໃກ້ຊິສຸກແລ້ວ.
โอ้ รถคาเลยพี่น้อง บาดนี้เช็ด เช็ด ลง อ้าง <laughs> เจ้าเข่งว่าบ่ลง ก็บ่ได้พากันลงเลียรอเลย เออ สั่นบ่ มา มาพี่น้อง ขนข้าวขนน้ำกลางแดดแฮงนี่ เพราะว่าย่านพายุเข้า อันใดก็ยากเนาะพี่น้อง ถ้าพายุลูกเอาจักมายังแหละ ว่าวันที่ 15 170 ผู้ เจ้าย่านเลยเนาะพี่น้อง เฮาก็ย่านแหละเนาะ แบกกะของ สาวก้อยก็บ่ได้ยอมลงไปปลดเลย เพราะว่าเมื่อยพี่น้อง สู้ชีวิตแฮง เจ้าเข่งว่ะ มื้อนี้บ่ไหวเป็นลมพี่น้อง บ่สู้มื้อนี้เพิ่นว่า แบบมัน แบบ
เกี่ยวข้าวยังว่านะ อันนี้มันยากตลอด
แบบ <laughs> เป็นหยัง ไขมันละลาย <laughs> ต้องการหยัง น้ำเย็นๆ
ชานมไข่มุก
ว่าอีก อ่ะ สูตรเนาะ